สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ เก้า ตุลาคม กับดิฉันพรยานีงามจรัสไทย คุณผู้ชมคะเริ่มต้นข่าวแรกวันนี้มีผู้อนุบาลชาว Indonesia ในซินจู ที่เพิ่งมาทำงานดูแลหญิงชราในไต้หวันเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา คลอดลูกกระทันหันในขณะทำงาน เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้าง ขณะนี้แรงงานข้ามชาติคนดังกล่าวและลูก ได้ถูกนำตัวไปโดยสมาคมอิสลาม และส่งตัวกลับไปที่ Indonesia แล้วตามกฎหมายปัจจุบันหากแรงงานข้ามชาติมีความสามารถในการเลี้ยงดูบุตร ก็ยังคงสามารถทำงานในไต้หวันได้
แรงงานชาวอินโดทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กในซินจู เดือนที่แล้วคลอดลูกบนเตียงในห้องพัก กองแรงงานเทศบาลซินจูได้ประสานนายหน้าและเป็นธุระจัดการเรื่องให้ บริษัทนายหน้ากล่าวว่าสมาคมอิสลามจะพาแรงงานพร้อมบุตรกลับบ้านเกิด โดยจะพาไปทำพาสปอร์ตที่สำนักงานการค้าและเศรษฐกิจ Indonesia เพื่อพาบุตรกลับประเทศ ส่วนเรื่องของแรงงานที่จะทำงานที่ไต้หวันต่อได้หรือไม่ กองแรงงานเทศบาลซินจูกล่าวว่า แรงงานที่คลอดบุตรในไต้หวันและมีความสามารถในการเลี้ยงดูบุตรได้ ก็จะสามารถทำงานที่ไต้หวันต่อไปได้
根据《雇主聘雇外国人许可管理办法》第六十七条的规定，移工在我国生产子女并具有抚养能力的状况之下，是可以继续在台湾工作的。
เทศบาลซินจูกล่าวว่า หากนายจ้างและลูกจ้างตกลงยกเลิกสัญญาแล้ว นายจ้างก็สามารถหาลูกจ้างใหม่ได้ และลูกจ้างก็สามารถเปลี่ยนนายจ้างได้ตามกฎหมาย หากแต่ตามระเบียบความเท่าเทียมทางเพศ นายจ้างไม่สามารถเลิกจ้างลูกจ้างที่ตั้งครรภ์หรือเพิ่งคลอดบุตร ฝ่าฝืนมีโทษปรับตามกฎหมาย
若获得移工同意提前解约，雇主可以申请外国人转出，以便递补新的移工。
เพื่อที่จะช่วยเหลือแรงงานต่างชาติที่กำลังตั้งครรภ์ในไต้หวัน รวมถึงการคลอดและเลี้ยงดูบุตร กรมพัฒนากำลังแรงงานกระทรวงแรงงาน มีแผนที่จะยกร่างสิทธิแรงงานต่างชาติและบุตร ซึ่งปีนี้ได้ประชุมหารือมาสองครั้งแล้ว ปัจจุบันกำลังแก้ไขเนื้อหาเพิ่มเติม เร่งการประกาศใช้ในเร็วๆนี้
เมื่อวันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมา บริษัท APCB ประกาศปิดโรงงานในไต้หวันปลายปีนี้ โดยโอนคำสั่งซื้อไปยังบริษัทลูกในจีน และจะเริ่มทยอยปลดพนักงานออก ปัจจุบันมีพนักงานไต้หวัน แรงงานชาวต่างชาติ และชาวไทย หนึ่งร้อยสาม คน รวมเป็น สี่ร้อยสิบเอ็ด คน โดยจะเหลือไว้เพียงประมาณ แปดสิบ คนเท่านั้น
APCB โรงงานผลิตแผงวงจร พี ซี บี ขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในเขตชู่หลินในนิวไทเป เมื่อเช้านี้ยังคงมีพนักงานส่งของเข้าออกตามปกติ แต่ว่าตอนบ่ายของวันที่ แปด ได้แถลงข่าว ประกาศว่าวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม จะหยุดสายการผลิตทั้งหมดเพื่อย้ายไปผลิตที่โรงงานในจีนแทน และปีนี้ก็ยังขายหุ้นของโรงงานในไทยให้กับบริษัทจีนอีกด้วย
台湾厂的话，这边我们就是把营收转给我们大陆厂做。
ตามสัดส่วนยอดขายของโรงงานในครึ่งปีแรกโดยแผงโมดูลแรม อะไหล่คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีเป็นสินค้าหลัก โรงงานกล่าวว่า หลังโรคระบาดโควิด สิบเก้า ยอดขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไม่ดีนัก ต้นทุนวัตถุดิบในการผลิตก็แพงขึ้น ทำให้โรงงานในไต้หวันขาดทุนต่อเนื่อง สาม ปีซ้อน นับตั้งแต่ปี สองพัน ยี่สิบสอง โรงงานยังเน้นย้ำว่าจะปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ของพนักงานตามกฎหมาย กองแรงงานนิวไทเปได้รับแจ้งเมื่อเดือนกันยายน ปัจจุบันพนักงานในโรงงานรวมแรงงานต่างชาติ หนึ่งร้อยสาม คน เป็น สี่ร้อยสิบเอ็ด คน อาจถูกเลิกจ้างเหลือเพียง แปดสิบ คน เพื่อดูแลจัดการส่วนที่เกี่ยวข้องและประสานกับโรงงานที่จีน ดังนั้นอาจเลิกจ้างพนักงานจริงๆ สามร้อยสามสิบ คน
那后续也会辅导公司必须要呃以合乎法令的方式来通报大量解雇。
โรงงานกล่าวว่า ตามกฎหมายการจ้างงาน บริษัทจะต้องจัดทำรายชื่อที่จะเลิกจ้างเพื่อรายงานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งคาดว่าจะรายงานในวันที่ เก้า ตุลาคม แต่จะเริ่มมีผลในครึ่งหลังของเดือนธันวาคมนี้
เกิดเหตุลูกค้าร้านซูชิโร่นำหมากมาวางบนสายพานซูชิ พร้อมถ่ายคลิปวิดีโอลงบนอินเทอร์เน็ต ทางร้านซูชิโร่ออกแถลงการว่าได้ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้ว อีกทั้งจะเพิ่มมาตรการความเข้มงวดในการตรวจสอบพนักงาน และจะดำเนินคดีกับผู้ที่ทำให้ทางร้านเสียหาย ชายคนหนึ่งนำหมากไปวางไว้บนสายพานซูชิ ถ่ายคลิปวิดีโอหัวเราะเยาะและโพสต์ลงบนโซเชียลมีเดีย เมื่อวิดีโอถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม ร้านซูชิโร่ได้ออกแถลงการณ์ถึงการกระทำของลูกค้ารายนี้ ที่ทำให้ลูกค้ารายอื่นๆกังวลต่อความสะอาดของร้านค้า และส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของร้านอย่างรุนแรง จึงได้มอบหมายให้ทนายความดำเนินการทางกฎหมายเพื่อเอาผิดบุคคลดังกล่าวแล้วทางสำนักงานสาธารณสุขประกาศให้ประชาชนร่วมกันรักษามาตรฐานความปลอดภัยด้านอาหาร ผู้บริโภคควรมีจิตสำนึกและควบคุมพฤติกรรมของตนเอง เพื่อหลีกเลี่ยงการปนเปื้อนของเชื้อโรค ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อความสะอาดของอาหาร ไต้หวันพบผู้ป่วยโรคหัดจากต่างประเทศอีกครั้ง จากชายคนหนึ่งที่เดินทางไปท่องเที่ยวเกาะฟูก๊วกในประเทศเวียดนามในช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมา และมีอาการป่วยหลังกลับถึงไต้หวัน ขณะนี้ได้ติดตามผู้สัมผัสใกล้ชิดจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คนแล้วในสัปดาห์ที่ผ่านมายังพบผู้ป่วยไข้เลือดออกเพิ่มขึ้น สิบ ราย ที่เป็นการระบาดแบบกลุ่มในนครนิวไทเป
ไข้เลือดออกระบาดหนักในนิวไทเป อาทิตย์ที่แล้วมีผู้ติดเชื้อใหม่ สิบ ราย โดยเป็นคลัสเตอร์เดียวกับกลุ่มที่ประกาศไปก่อนหน้า ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสไข้เลือดออกประเภทที่สอง สะสมรวมกว่า หกสิบเจ็ด ราย กรมควบคุมโรคแถลงว่า ช่วงนี้ภาคเหนือมีฝนตกชุก แนะให้ประชาชนต้องล้างภาชนะบรรจุน้ำบ่อยๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการฟักไข่ของยุงลาย
病媒蚊可能因为积水的关系而滋生，哦，也导致这个防治工作的困难。
นอกจากนี้ไต้หวันยังพบผู้ติดเชื้อโรคหัดจากต่างประเทศ รายหนึ่งเป็นผู้ชายที่อยู่ภาคเหนือ กลางเดือนกันยายนที่ผ่านมา ขอไปเที่ยวเกาะฟูก๊วกในเวียดนาม หลังจากกลับมาได้ ห้า วันก็เริ่มมีอาการ ตอนนี้มีผู้สัมผัสใกล้ชิดมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คนแล้ว กรมควบคุมโรคเตือนว่าระยะฟักตัวของโรคหัดคือประมาณ สาม สัปดาห์ และมีกำลังในการแพร่เชื้อสูง โอกาสในการเสียชีวิตมีมากถึง สิบเปอร์เซ็นต์
一个这个麻疹的个案最多可以传染给十八个个案。感染麻疹之后，吼，大概有百分之五到百分之十，那可能会有出现一些像中耳炎、肺炎或脑炎的并发症。
那致死率的话，还是有这个百分百分之五到百分之十。
จากบันทึกการตรวจเชื้อของกรมควบคุมโรคระบุว่า ในช่วงนี้ผู้ติดเชื้อโรคหัดจากกลุ่มประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สูงขึ้น แต่ละเดือนมีจำนวนสูงกว่า หนึ่งร้อย ราย เมืองโฮจิมินห์ซิตี้ในเวียดนามมีผู้ติดเชื้อสะสมรวม หกร้อย รายในปีนี้ ทำให้เด็กอย่างน้อย สาม รายเสียชีวิต ดังนั้น ตั้งแต่วันนี้ ยกระดับเตือนภัยเป็นระดับหนึ่ง ระมัดระวังการเดินทางไปเวียดนาม
วันที่ สิบ ตุลาคมเป็นวันชาติไต้หวัน ในปีนี้จะมีการจัดการแสดงจุดพลุดอกไม้ไฟครั้งแรกที่จังหวัดยุนหลิน โดยจะมีดอกไม้ไฟเกือบ สามหมื่น นัด ยาวนานกว่า สี่สิบ นาที ในขณะที่ตึกไทเป หนึ่งศูนย์หนึ่ง จะจัดแสดงดอกไม้ไฟเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกัน โดยจะจุดพลุดอกไม้ไฟเป็นเวลา หนึ่ง นาที ในส่วนของทำเนียบประธานาธิบดีก็เริ่มมีการจัดการแสดงแสงสีบนอาคารทำเนียบประธานาธิบดีตั้งแต่เมื่อคืนเช่นเดียวกัน ทีมการจัดแสดงแสงสีบนทำเนียบประธานาธิบดีในวันชาติคือ When We Are Together เน้นไปที่การ์ตูนและแอนิเมชันของไต้หวัน โดยจะเชื่อม สี่สิบสาม ผลงานจากยุคต่างๆของไต้หวัน รวมกว่า หนึ่งร้อย ผลงาน หวังว่าจะให้ผู้คนได้รู้จักกับการ์ตูนและแอนิเมชันของไต้หวันในช่วงครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา พร้อมส่งเสริมให้เห็นถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมของไต้หวัน การแสดงนี้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ แปด ตุลาคมถึง สิบ ตุลาคม ที่หน้าทำเนียบประธานาธิบดี และจะมีการควบคุมการจราจรบนถนนโดยรอบ ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพความสวยงามของผีเสื้อสตาฟในนิวซีแลนด์ แล้วอย่าลืมติดตามรับชมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ